อ่อนนุชสะเทือนแน่กับคอนโดใหม่พร้อมอยู่ที่ให้ Blue Facility 4 ชั้น 2 ตึกแบบจัดเต็ม
แถมใกล้ BTS อ่อนนุชในระยะเดิน หรือนั่งวินไปแป๊บเดียว พร้อมให้คุณมาเป็นชาวสุขุมวิทแบบ cool
และที่นี่ก็คือ Blue สุขุมวิท 89 นั่นเองครับ
ๆนี่นะหรือคือสุขุมวิทแค่คิดก็ไม่อยากจะเชื่อ ดูบรรยากาศซะก่อนสิคะคุณพ่อบ้านดีมากเวอร์ ฟินอย่าบอกใคร
แค่ step เข้าสู่ Blue สุขุมวิท 89 ที่นี่ก็พร้อมให้คุณใช้ชีวิตสุด cool ไปกับ Blue Facility นี่เลยครับเขาต้อนรับคุณด้วย garden และ Walkway สุดสดชื่นร่มรื่น เหมือนกับหลุดมาอีกโลกหนึ่งเลยนะ
โอ้โห เงียบสงบแบบนี้แทบไม่น่าเชื่อเลยค่ะ ว่าเดินไปไม่กี่ก้าวก็ถึงถนนใหญ่สุขุมวิทและเดินต่อไปอีกนิดก็ถึง BTS อ่อนนุชแล้ว
ที่นี่เป็นคอนโด low rise สูง 8 ชั้น 2 อาคาร มาแบบมาดเข้ม แฝงด้วยความงามด้วย facade สุดสวยพลิ้วไหวเหมือนเกลียวคลื่น ให้ความเป็นส่วนตัว ยูนิตน้อยแค่ 328 ยูนิต
ส่วนกลางก็มาแน่นไม่แพ้ตึกสูง จัดมาให้ถึง 4 ชั้น 2 อาคาร เริ่มที่อาคาร A Workaholic อย่างคุณพ่อบ้านที่ทำงานเยอะประชุมเก่งต้องปลื้มปริ่มแน่นอน เพราะมีพื้นที่ทำงานกว้างใหญ่กับ Co-working Space อลังการถึง 3 ชั้น จะมุมสงบ มุมทำงานกลุ่ม หรือมุมประชุมแบบส่วนตัวก็มีให้ครบ ถูกใจเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ Content Creator หรือกลุ่มคน Work from home กันอย่างแน่นอนค่ะ และพอเราทำคอนเทนต์เสร็จนะคะ อยากจะ Grand Opening แบบ World Premiere จะเปิดชมผลงานหรือจองดูหนังกันแบบส่วนตัว ก็จัดไปอย่าให้เสียที่ Private Theater กันได้เลยค่ะ
ส่วนสายพลังล้น Body Firm แบบคุณนายนะครับ เดินไปที่ตึก B คงจะต้องกรีดร้องอย่างแน่นอน พร้อมปลดปล่อยพลังงานออกมา เพราะเขาจัดฟิตเนสมาให้ถึง 3 ชั้น ครบจบเทียบเท่าฟิตเนสขนาดใหญ่ตามห้างเลยนะ ทั้งโซน cardio burn ไขมันส่วนเกินกันไปเลย โซน weight training เสริมสร้างกล้ามเนื้อ และโซนโยคะสำหรับฝึกสมาธิและความ balance ของร่างกาย และที่ขาดไม่ได้ครับ ตึกนี้ก็มี private theater ด้วย ไม่น้อยหน้าตึกแรกเลยนะ จะดูหนังฟังเพลงหรือมาเปิดตี้ก็วิ่งมาเลยครับ
และจะอยู่ตึกไหนก็เพลินกับส่วนกลางของทุกตึกได้แบบไม่สะดุด เดินเชื่อมกันได้ทุกชั้นทุกตึก โดยทั้งสองตึกจะเชื่อมต่อกันที่ชั้นหนึ่งพร้อมล็อบบี้ต้อนรับสุดแสนจะอบอุ่นที่สุดค่ะ
สำหรับห้องพักนะครับก็มาแบบห้องหน้ากว้าง แบ่งพื้นที่ชัดเจนเป็นสัดส่วนลงตัว และพิเศษสุดกว่าใครด้วยเฟอร์นิเจอร์แน่น ๆ แบบเต็มห้อง สเปคพรีเมียม มาในรูปแบบ Adaptive Function ยืดหยุ่นทุกการใช้งาน และประหยัดพื้นที่ได้มากมายเลยครับ
เช่นโซฟาพร้อมโต๊ะพับเก็บได้ หรือโซฟาแบบมีช่องเก็บของใต้ที่นั่ง มีเก้าอี้ทานข้าวซ้อนเป็นชั้นวางของ โต๊ะกลางก็ปรับเป็นโต๊ะทำงานหรือ Coffee Table ได้แบบเก๋ๆไปอีก จะตู้เก็บรองเท้า ฐานเตียง ตู้เสื้อผ้า ชุดครัวจัดเต็ม digital door lock แอร์ผ้าม่านก็มีมาให้ครบ ซื้อปุ๊บแทบพร้อมเข้าอยู่พร้อมปล่อยเช่าได้ทันที ที่สำคัญประหยัดเงินไปได้หลายบาท แถมได้เฟอร์ดีฟังก์ชันครบ มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นค่ะ
ส่วนกลางก็ cool ราคาก็กินขาด เริ่มแค่ 2 ล้านกลางๆ กับคอนโดที่เดินไป BTS อ่อนนุชได้ ต่อไปหาไม่ได้ง่ายๆแล้วนะครับ
ทำเลอ่อนนุชคือทำเลยอดนิยมของวัยทำงาน ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เดินทางเข้าออกเมืองสะดวกจะไปสนามบินก็ง่าย จะเอกมัย ทองหล่อ M District อโศก สยามก็อยู่แค่เอื้อมเท่านั้นค่ะ
ใกล้แหล่งงานขนาดใหญ่มากมาย อัดแน่นด้วยความอุดมสมบูรณ์และแหล่ง hangout ใกล้ BTS ใกล้ทางด่วน จะอยู่เองก็ดี จะลงทุนก็ปัง ผู้เช่าไม่มีขาดแน่นอน
แล้วพบกันที่ Blue สุขุมวิท 89 กันนะคะ